วันนี้เราจะมารีวิว Transformer Legacy Evolution Leader Class Armada Megatron Megatron ตัวนี้อยู่ในจักรวาล Armada เขาเป็นผู้นำกลุ่ม Decepticon เพื่อตามล่าหา Minicon มาดูรายละเอียดของกล่องหรือ packaging กันมั่งดีกว่าครับ ด้านหน้าเป็น artwork ของ Megatron ที่สวยมาก ชื่อ Megatron จากจักรวาล Armada Transformer Legacy Evolution ขนาด Leader Class ด้านข้างเป็นรูปหน้า Megatron กับร่างรถถัง อีกข้างเป็น artwork รวมของ Legacy ปี สอง ข้างหลังก็เป็นตัวรายละเอียดของเล่น กิมมิค Evo Fusion แปลงร่าง ยี่สิบสาม step มีคำเตือนอย่ากินเจ้าด้วงนี่เข้าไปในปากคุณเด็ดขาดนะครับ ใต้กล่องก็ไม่มีอะไรมาก และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ packaging มาดูรายละเอียดของเจ้า Megatron กันมั่งดีกว่าครับ เหมือนหลุดออกมาจาก Armada มากๆ ใบหน้าที่มีความชั่วร้ายอยู่ในตัว เขาด้วงตรงหัวมันถอดออกได้ ซึ่งเป็นปัญหาเพราะมันหลุดง่ายมาก ช่วงหัวไหล่ที่เป็นปัญหามากๆ เพราะไม่มีที่ล็อก แถมข้อต่อไม่มีเฟือง ทำให้เวลาขยับมันจะร่วงง่ายมาก ผมไม่รู้ว่าถ้าเล่นไปนานๆมันจะหลวมไหมนะครับ หน้าอกที่มีรายละเอียดเงาวาว แถมด้านข้างรายละเอียดก็ไม่เหมือนกันอีกด้วย แต่ไม่มีตา Decepticon แขนทั้งสองข้างยังมีรายละเอียดไม่เหมือนกัน ถ้านี่ยังไม่พอ ช่วงขาตรงนี้ก็ยังมีรายละเอียดแบบนี้อีกด้วย มีลูกเล่นคือให้ดึงช่วงเอวขึ้น ยกช่วงหลังขึ้น หมุนมาข้างหน้าและดันช่วงเอวกลับเข้าที่ ช่วง missile ยกขึ้น หมุน เก้าสิบ องศา นี่ก็จะเป็นโหมดต่อสู้มั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ และแน่นอนว่าหมุนปืนใหญ่ได้ เจ้านี่มีน็อตเพียบ น็อตเยอะมากๆ ตรงนั้นก็มีน็อต และ Holy shit นั่นมันน็อตโคตรเยอะเลย
Holy, look at all this.
น็อต ตัวนี้ก็ยังมีลูกเล่นพิเศษคือการถอดปลายกระบอกปืนออกมา ตัวปลายกระบอกปืนนั้นจะมีลักษณะเป็นยางๆ กึ่งยางกึ่งพลาสติก พับข้อมือส่วนไหนก็ได้ของ Megatron แล้วก็ใส่ตัวกระบอกปืนเข้าไป เราจะเรียกกิมมิคนี้ว่า Evo Fusion ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีมาไว้ทำไม เพราะในแอนิเมะก็ไม่เคยเห็น Megatron ใช้แบบนี้ ผมไม่รู้จริงๆ เรามาพูดถึงจุดขยับของ Megatron หัวด้วงกันมั่งดีกว่าครับ หัวยกขึ้น ลง หมุนได้ ไหล่ยกด้านข้างและด้านหน้า ไบเซปหมุน ศอกยกได้ ข้อมือ หมุน เอว หมุนได้ ขายกได้แถมเป็นเฟืองและอ้าได้กว้าง ต้นขาหมุนได้ เข่าเป็นเฟืองยกได้ และข้อเท้าโยกด้านข้างได้ โดยรวมจุดขยับถือว่าดีเลยทีเดียว ที่ผมแปลกใจมากๆเลยคือ เราได้เห็นข้อต่อเฟืองเข้ามาในขนาด Leader ด้วย ซึ่งมีโอกาสน้อยมากๆ วัดส่วนสูงของเจ้า Armada Megatron นะครับ จะเห็นได้เลยว่าเขาจะสูงประมาณ เก้า นิ้วได้ ถ้านับจากไหล่ของเขานะครับ แล้วก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นลายอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Wolverine Star Wars Black Series Ahsoka Tano Nendoroid Watson Transformer Studio Series Optimus Prime Legacy Armada Starscream Megatron จากภาค Michael Bay และ Megatron จากภาค Animated ส่วนสูงของเขานั้นก็มาตรฐานของ Leader เลย แล้วก็มาถึงช่วงการแปลงร่าง การแปลงร่างของ Megatron นั้นง่ายและสนุกมากๆ ถอดแบบจากการแปลงร่างในแอนิเมะได้เหมือนเลยทีเดียว ร่างรถของ Megatron นั้นเป็นรถถังสีเขียว ข้างหน้าของรถถังเป็นส่วนหัวที่ดูเผินๆแล้วเหมือนกรงเล็บอะไรสักอย่าง ข้างขวาของรถถังยังมีรายละเอียดเหมือนฝาเปิด แต่เปิดไม่ได้นะ ส่วนอีกข้างก็มีลวดลายอีกแบบหนึ่ง ช่วงล้อตีนตะขาบก็ยังมี detail ที่สวยงามเอามากๆ ด้านบนรถถังหมุนได้และพับตัว missile ขึ้นมาได้ ข้างหน้ามีสัญลักษณ์ Decepticon เล่นบนพื้นได้ดี และก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นลายอื่นๆ Wolverine Ahsoka Watson Optimus และพวก Transformer ที่แปลงร่างเป็นรถถังนะครับ Brawn จาก Michael Bay Megatron ภาค สอง และ Shockwave สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด Blitzwing จาก Transformer Animated โดยรวมเป็น Transformer ที่สวยมาก ถ้าคุณเป็นแฟน Armada ตัวนี้ควรมีอย่างยิ่งครับ มันดีมากๆ พลาสติกแน่น จุดขยับก็ลงตัวเลยทีเดียว ผมแนะนำเลยครับ อาจมีข้อด้อยบ้างบางจุด แต่ผมมองว่าข้อด้อยเหล่านั้นก็มองข้ามผ่านไม่ได้ เพราะมันดีจริงๆ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Transformer Legacy Armada Megatron อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ